คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
โอเคครับ ก็มาอยู่ผม TheMr.ISEEYOU นะครับ เรามาอยู่ในศึกชิงจ้าวยุทธจักรนะฮะ รอบนี้เป็นรอบคลั่งนะฮะ ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะฮะ ก็ตอนนี้เรากำลังจะเจอคลั่งแล้วเนาะ เหลืออีก แป๊บเดียวนะฮะ รอบสุดท้ายนะฮะ เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ เราก็มีหน้าที่หวดคลั่งนะครับผม ก็จะตีไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าคลั่งอยู่ตรงนั้นจุดไหนนะตอนนี้ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ปกติผมจะหาตัวที่ damage เยอะที่สุดนะ แต่ตอนนี้ผมคงหา damage ไม่ได้แล้ว เพราะว่า คลั่งจะตีผมเข้าทีละหกทีละสิบเหมือนกันนะครับผม ก็วัดใจเอาก็แล้วกันนะ ลากคลั่งครับ เพราะไม่รู้ว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอมฮะ มันเหมือนกันทั้งหมดเลยหน้าตามัน ยกเว้น damage นะฮะที่ไม่เหมือนสำหรับตัวที่กันน้อยๆหน่อยนะฮะ ก็จะเจอคลั่งโดยง่ายนะ โดยง่ายดายนะครับ นะเราก็ลากมาก่อน ลากมาก่อนนะ เวลาสองนาทีนะ สองนาทีกว่า กว่าก็กว่าไม่เยอะนะครับ ว่าผมจะได้เจอคลั่งหรือเปล่า สำหรับห้องนี้ก็ตัวนี้ตัวสุดท้ายใช่ป่ะ จะหมดแล้วนะครับ โอเค ไปอีกห้องหนึ่งเหลืออีกนาทีสี่สิบกว่าวิ ลากข้างมารวมกันนะครับ ข้อได้เปรียบของ skill ดาบนะฮะ คือเป็น skill หมู่ ถึงจะโจมตีเบาก็ตามนะ เป็น skill หมู่ คือโดนหลายตัว บางตัวก็แค่ สกิดมันก็ตายแล้วฮะ คือมันเหมือนตัวปลอมธรรมดาในรอบแรกๆฮะ แค่ตีธรรมดาก็ตาย แต่บางตัวก็อัด skill นะฮะ อัด skill รัวๆเลยกว่าจะตายก็ใช้เวลาพอสมควร นะ ก็เราก็กด buff ที่เหลือจากรอบต่างๆนะฮะ พวก buff เอ่อ อ่า buff สีเหลืองนะฮะ เพิ่มความสามารถของตัวเราเนี่ย damage คูณสองเอ่ย เพิ่มความแม่นร้อยเปอร์เอ่ยนะฮะ อ่า มีการเพิ่มเกราะตัวเองหรือว่าจะเป็นการ เอ่อ อะไรวะ เอ่อ เกราะถึกนะฮะ มิดนะฮะ คือไม่โดน damage ต่างๆนานานะฮะ ไม่โดน damage แต่ว่าถ้าอยู่ในรอบแรกๆนะฮะ โดนสะท้อนตายนะฮะ อันนี้คือปัญหานะฮะ นี่คือตัวสุดท้ายของ รอบนี้นะฮะ คือเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ถ้าตัวนี้ตายก็คือว่าคลั่งแน่นอนครับ ดู damage รับไป สองสามหมื่นนะ ตัวคลั่งนะ จะรับ damage ได้ค่อนข้างจะเยอะ แหมตายแล้วครับผม โอเค ก็ได้เงินมาสามสิบเจ็ดล้านห้าแสนนะฮะกับ บี อีกสามเจ็ดห้าเหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนครับผม TheMr.ISeeYou นะฮะ ถ้าไม่เจอเกียนก็จะได้เจอผมคลิป เจอคลั่งนะฮะ ถ้าเจอเกียนเนี่ยแบบ ไม่เจออยู่แล้วคลั่งนะ บางทีผมก็ออกเกมบางทีผมก็ไปแจกแจกเหรียญไปนะฮะ ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ บ๊ายบายครับผม
ดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม